ครับผมวันนี้ก็เทคานนะครับเทคานปูน รถปูนมาแล้วนะครับ ให้มาเริ่มต้นดูที่สวนพญานาคก่อนแล้วกันนะครับในวันที่เจ็ดที่แปดธันวาคมนี้นะครับมาร่วมกันรำบวงสรวงนะครับเดี๋ยวจะจัดสวนนี้เป็นสวนที่สวยนะครับนะก็จะมีพญานาคนะครับรอแล้วแหละนะครับตอนนี้ นะ รอสวนรออะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือองค์ปู่พญานาคราชนะครับผม เราไปดู ครับ ที่เขากำลังเทปูนกันอยู่นะครับ เทคานครับเทคานทำรั้วศิลาแรงนะครับเตรียม เตรียม รับงานเนี่ยนะครับผมนะ ที่เจ็ดที่แปดธันวานะครับ ปรับ พื้นที่ให้ดูสวยงามนะครับของสำนักวิมานอสูร กำลังเท คนแล้วครับนี่ก็เทนะครับ ทำแบบมาตรฐานนะครับ ไม่ถูกนะครับแพงทั้งนั้นนะครับใช้เงินทำ นะ ก็ค่าครูแหละนะครับ แต่ทุกคนที่หยอดตู้บริจาคนะครับก็รวบรวมนะครับรวบรวมมาทำเนี่ยนะครับ นะ ค่าครูพวกเราที่มอบให้ผมแล้วก็คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะครับก็เอามาทำสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะอันนี้ก็ นะ พี่พระเดชนะครับก็มาช่วยนะครับมาช่วย ผูกเหล็กผูกคานไว้แล้วนะครับตอนนี้ ผูกเหล็กเทคานนะครับ พอรั้วรั้วเรารื้อออกนะครับรั้วเดิมมันรั้วคาวบอยนะครับรั้วคาวบอยเรารื้อออกนะครับเรารื้อออกมาเป็นรั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ สำนักวิมานอสูรก็ดูนะครับจะมีป้ายบอกเลยนะครับใครจะมาวันนี้ก็มาได้นะครับผมอยู่นะครับผมอยู่ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนอยู่อยู่นะอ่า อันนี้นะครับรั้ว ปึ๊บ ดูอันนี้นะครับปึ๊บ เร่งกันทำอยู่นะครับช่วยกันทำนะไปดูลานพญายมดีกว่านะครับเมื่อกี้เราดูลานพญานาคแล้วนะครับนี่ลานยักษ์นะครับยักษ์แต่ละตนก็ นั่งเฝ้านะครับแต่ว่ายังจัดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวรอ ศาลานะครับศาลาปฏิบัติธรรมด้านหลังเนี่ยเสร็จนะครับ ก็คงจะเริ่มจัด ท่าทางนะครับพื้นนี้ก็อาจจะปูศิลาแรงนะครับพื้นเนี่ยนะครับอาจจะรื้อแล้วปูศิลาแรงหมดเลยนะครับเพื่อจะได้แมทกับปู่องค์พญายมราชนะครับเดี๋ยวไปดูปู่พญายมแล้วกันนะครับ นี่รอเจ้าภาพนะครับรอ รอนะครับรอเดี๋ยวก็มาทำแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาทำแล้ว ก็ไม่ได้หยุดแล้วนะครับในระยะเวลาที่อยู่มานี่ประมาณปีอีกห้าเดือนนะครับเกือบปีหกเดือนก็ทำตลอดนะครับ สร้างตลอดนะครับไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะ นี่ก็ลานพญายมเสร็จแล้วนะครับลานพญายม นะแต่ว่ายังไม่ได้จัด อะไรต่างๆมากมายเท่าไหร่ถ้ามองไกลๆก็เป็นลาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลานพญายมราชนะครับอันนี้ เด่นตะงานแต่ไกลเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ลานพญายมนะครับ แค่เหลือเสาเหลือแรงต่างนะครับนิดหน่อยนะครับ เพื่อประดับนะอันนี้ มาไหว้ได้นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับ ในรอบห้าปีที่รับลูกศิษย์แบบไม่ไลฟ์สดนะครับนะใครจะมาวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ รับสองวันนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ไลฟ์สดเหมือนเดิมวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะ จะมาก็มาได้เลยแล้วกันนะครับ เขาก็กำลังทำมันอยู่ครับแดดออกแล้วตอนนี้ นะโอ้โหแดดแรงมาแล้วครับ นี่ก็บริเวณสำนักวิมานอสูรนะครับ นะ เอานี่ดีกว่านะครับ อันนี้ชั่วคราวนะครับชั่วคราวครับสำนักนะก็ใกล้ได้วาระรื้อแล้วนะครับ บริเวณ สำนักตรงนี้นะครับ รื้อเพื่อถอยหลังไปเกือบไปไว้ข้างหลังนะครับ เขาก็ช่วยกันทำอยู่ นี่พญานาคนะพญานาค ดูแล้วกันนะครับลำตัวครับเห็นแต่หน้านะครับลำตัวหางนะครับ สวยนะครับ นะ ดูหางชัดๆแล้วกันนะครับ หางพญานาคเนี่ยนะครับ ที่ขึ้นไปนะครับ ปึ๊บต้นมงต้นไม้ที่รับกันนะครับ ไหนเป็นพญานาคนะครับ วิชันโยอีกนะครับ ที่ อยู่ด้านหน้านี้นะครับ อันนี้วิชันโยนะครับ สีชมพูขาวชมพูนะครับ ดูสวยสดงดงามนะครับ มาขอพรเรื่องความรักได้นะครับนะลองมาดูแล้วกันนะครับ ความรักโชคลาภต่างๆนะครับ ใครที่จะเดินทางมาวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้นะครับ มาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับสำหรับ คนที่ติดตามผมอยู่นะครับ โอเคครับ